ในสังเวียนแพ้ชนะไม่ใช่เรื่องสำคัญ เพราะสำหรับผม ผมไม่เคยกลัวแพ้ เพราะทุกครั้งที่ผมอยู่บนสังเวียน ผมจะสู้อย่างสุดพลัง ส่วนชัยชนะคือประสบการณ์ที่จะทำให้ผมแกร่งขึ้นกว่าเมื่อวาน
Living Legend บัวขาวบัญชาเมฆ
Sport Inspire วันนี้ คุณผู้ชมจะได้พบกับเรื่องราวความสำเร็จบนผืนผ้าใบ กับสไตล์การชกสุดบู๊ที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว จนกลายเป็นนักชกขวัญใจมหาชน บัวขาว บัญชาเมฆ
จุดเด่นของเราคืออาจจะเป็นสไตล์ของเรามากกว่า นะครับสไตล์บู๊ อย่างต่อเนื่อง จริง ๆ แล้วการชกเนี่ยผมไม่ได้ชกเพื่อแพ้ชนะเลยนะ เพราะในการที่ผมไปชกในบางครั้งเนี่ยเราควบคุมอะไรไม่ได้เลย รู้แล้วว่าไฟต์นี้เรา ชนะยาก แต่ต้องลองวัดดูแค่นั้นเอง นี่คือสิ่งที่เราได้เหนือจากชัยชนะหรือชัยแพ้เพราะว่าพอเราชกจบเกมทุกคนเป็นคนตัดสิน แฟนมวยเป็นคนตัดสินให้เราเอง เรารู้เลยว่ามันเป็นอะไรที่เรามาไกลแล้วเรามองกลับหลังโดยที่เฮ้ยเรามาไกลขนาดนี้ทำไมเราไม่ไปต่อให้มันเสร็จอะ แล้วก็มองกับคนอื่นว่าเอ้ยทำไมเขาถึงอยากเป็นโดยทั้งที่เขายังมาไม่ถึงเราเลย แต่เรามาเป็นแล้วตรงนี้เราอยู่ดีเราจะไปโดยที่ยังไม่ถึงฝั่งฝันเลยมันก็จะเสียดายกับตัวเราเองไหมอะไรเงี้ยมันก็อยู่ที่ความคิดของเราว่าเราจะได้ดันผลักดันตัวเองให้ไปได้ขนาดไหน
ชัยชนะของคุณคือความสำเร็จของเรา สนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติ การกีฬาแห่งประเทศไทย